โอเคครับคันนี้ ช่างจิว
ตรงท่อพอดีอีกแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมครับ งานดีๆมีให้ดูน้อย ดูงานนี้ครับ
ตี 3 กว่าแล้วครับ
เอาเลยครับช่างจิวหลักห้าครับกับทีมงาน ดีฟาสนะครับ โดยผู้จัดการพันนะครับ ระวังนะครับท่อออกทางด้านซ้ายนะครับท่อออกทางด้านซ้ายนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับระวังด้วยนะครับใช้ความระมัดระวังครับผมคงห้ามอะไรไม่ได้แล้วนะตอนนี้นะ
ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชมอัศจรรย์ครับ ท่อไอเสียฝั่งนี้นะครับ หาทางแอบให้ดีๆ สายตรงสายตาระวังให้ดีฮะ ที่ดูๆกันไม่ได้หรอกกลัว
บอกลายโดยผู้จัดการพันนะครับ
กลัวเป็นห่วง นะฮะ
แต่แท็กครั้งที่2นะครับของทางด้านช่างจิวนะครับหลักห้านะครับมาซ้อมก็วันนั้นน่าจะเฟืองท้ายพังนะครับ
เท่าไหร่ครับ
ไม่มีเวลานะครับมาดูครับวันนี้ต้องรู้แน่นอนครับว่ามีเวลาเปล่าฮะ เกิดอะไรขึ้นครับ
มีอะไรหรือเปล่าลองเช็คให้ดีครับ
เอาแล้วพี่พันขึ้นมา
ไหวไหมพี่พันดูหน่อยเร็ว
โอเคครับโอเคครับ
โอเคนะเอาเบิร์น อายา What going on?
เอาละครับทีมงาน service เข้าไปดูได้ครับเข้าไปดูได้เลยฮะ
ดูครับดูครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
พยายามอย่าไป ขวางทางทีม service นะจ๊ะ
โอ้โหย
โอเค
แม่งเอ้ย
เอาละเฮ้ย
พี่พันเกือบ
เอาละเฮ้ย
แล้วเกือบแล้ว
กูบอกแล้ว กูบอกแล้ว
แม่งอันตราย
เข้าใจไหมเนี่ยเข้าใจเปล่า
เอาใหม่ครับ burn ใหม่ครับไม่เป็นไรครับ burn ใหม่ครับ
เอาใหม่
เอาให้ตรงครับเมื่อกี้
เอาให้ตรงฮะ บริเวณที่อยู่แนวฉกตรงนั้นนะฮะถอยหลังมาเถอะ
เป็นไงครับ
เชื่อเขา เชื่อเขาถอยหลังมาเถอะ ถอยหลังมาเถอะพระคุณเอ้ย
โลกนี้เกือบจะไม่มีพี่พันแล้วนะครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้ระดับเทพยังขึ้นมาแล้ว barrier ไม่อยากจะเหลา เอา อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ถอยหลังเถอะขอบพระคุณมากเดี๋ยวเราดูคันนี้ครับ
เกือบจะไม่มีผู้จัดการพันแล้วนะครับเกือบจะไม่มีผู้จัดการพันแล้วนะครับเกือบแล้วนะฮะ
บ้าแล้วใครก็แต่งตัวหล่อๆให้เราดู
เกือบจะสิ้นชีวิตอยู่แล้วนะครับ
สุภาพบุรุษ หน้าตาดี
กูว่าท่ออันตรายแล้วนะ
โอ้โหมันทำได้อย่างนี้สะใจว่ะ นางรำ
แม่การเข้าเกียร์ของทางด้านทางทีมช่างจิวน่าจะมีปัญหานะ พี่พันธ์นะครับระวังเลยนะครับ ปุ๊บปั๊บมาหลบไม่ทันนะครับ
ตรง barrier เกาะกลางริมซ้ายริมขวาหลบให้หมดนะครับ ผมไม่มั่นใจนะ ผมไม่มั่นใจนะ ถอยหลบด่วนเลยครับ เข้าอยู่ในแนวปลอดภัยด่วนเลยครับ เชื่อเขา เราขอบพระคุณนะคนดูคนชมทั้งหลายที่อยู่ใน งานตอนนี้ นะครับ แหมเขาไขสี่แฉกมันก็ยังก้มไปดูกันนะ สบายเฮ้ยแอร์เย็นนะเนี่ย แอร์เย็นมากนะหนาวด้วยเนี่ย เราก็อย่าลืมนะตรงบริเวณรถพยาบาลเนี่ย ด้านนี้ครับเปิดทางให้ด้วยครับ กันไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับรถพยาบาลครับ ยังคงดูรถอยู่ยังไม่ห่วงตูด โอเค
งานเข้าอีกแล้วครับ
แดกสายแดกครับ
งานเข้าอีกแล้วครับ
งานเข้าเลยฮะ
เกียร์ไม่เข้าไม่เท่าไหร่ครับเบรกจะล็อกอีกไหมเนี่ย
ไม่เป็นไร ทุกอย่างต้องมีการ
เรียบร้อยครับ
develop ครับ แล้วมาดูกันครับ อันนี้ มีเวลาแบบเบื้องต้นไหมครับพี่ป๊อป
ยังไม่มีนะครับคันนี้ครับ
ยังใช่ไหมรถคันนี้ใหม่นะ
ใหม่มากครับ
ใหม่เลย
แต่แท็กครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะฮะ
ไม่เชื่อเราไปจับถ้อยเสียนี่ยังร้อนๆอยู่เลย